ยามบ่วงสองศูนย์หนึ่งเก้าครับพี่น้อง บรรยากาศ ดีๆอยู่ท่านได้เช้าหนาว อากาศก็โอเคอยู่ อากาศโอเคยามมื้อเว้นร้อนยามมื้อคืนหนาว เสียงมืบๆแล้วครับ เริ่มต้นฤดูกาล สองศูนย์หนึ่งเก้า กูบ่วงไปตะปีกายนี่ อ่ะพี่น้อง หมายแรกเลย
เช่าเที่ยว ถูก ต้องเที่ยวไปทางหางเที่ยว
หมายเก่าของพี่น้องพี่กายนี่แหละแต่ว่าเขาได้ถือจักเทียอยู่มังนี่ เงาเพกที่มันแหน ทางมันเที่ยวใหม่แล้วอะ ปีใหม่สองศูนย์หนึ่งเก้าด้วยครับผม ผ่านมา สิบกว่ามือแล้ว ปีใหม่ หมานบ่มื้อนี้สิหมานบ่ ให้น้าได้ใส่วะนั่นน่ะ ต่ำอยู่พี่น้อง
มาถือแล้วใส่ชุดนี้งั้นถือดินแล้ว อันนี้
อีกบ่โดนพี่น้องถึงผ่านอยู่ ต่ำอยู่
มีตัวนั้นนะอยู่ที่ขีนก่อนยังไง
คลองกันนะพี่น้องพี่ใส่นี่หลัก หลักไม้พร้อมได้พี่น้อง ปีใหม่หลักไม้ หลักบ่ยาวเท่าใด คลองไปน้ำปลานี่แหละครับ มีต้นเพกกับหญ้าคานำพี่น้องเป็นน้ำมากินดีอยู่
มากินได้เหรอ ใช่ชุดหนู นี่ก็นั่นนะมันจะยิ่งดีเลย ไม่เรามากินกัดหนู กัดต่อเที่ยงแต่ว่า ก็ถือก็
ถึกใจครับไม้นี่ มีบ่หอยมันมากัด
เล่นมาเลยนะนี่ตัวเดียวนะ
อืมนี่นะหอย
พี่
แต่ก็
พี่ข้างคุณตึง พี่พี่ พี่พี่นั่นก็ ข้าง
อันนี้กัดหลายมือแล้วมั้งครับพี่น้องพี่อันเนี้ยอยู่ เป็นตะมีเป็นตะมี เป็นตะถึก
สองอยู่สอง ตอนหนึ่งแล้ว
ก็โดนอยู่ก็โดน ไม้นี่บ่ได้ครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้ ไปไม้อื่นต่อเด้อครับผม เจอกันไม้อื่นเลย
บัว
<laughs>
นี่เงินก็ได้ไปตัวนึงอยู่นี่ เออ ได้อยู่
บ่มาต่ำเลยพี่น้อง เป็นคลองมาอยู่ โอ้คลองเลยพี่น้องแปลนเออเตือดอยู่ คุณสอดไปทางคุณ ข้ามคลองกันนะปึ๊บ ไหนพี่น้องข้ามคลองได้ง่ายๆ ไม่ได้ลอยน้ำ
ได้กระแต
ติดกระแตติ
ติดกระแสตาย
ติดป่าเนาะคือว่าเหรอ
ใช่ไหม ไม่มี ใช่
นั่นนี่
หมูพานก่อน แล้ว
เสียวะ บ่วงเสียแล้วพี่น้องแม่นแล้วแม่นแล้ว
เสียแล้วคนเอาวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ของยางนี่แหละติ
อืมแต่ว่ามันขอดนี่นะมันขอดนี่ เนี่ย มาไปไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พี่น้องของขอดของไม้ไป
อืม
อืมนั่นจับอยู่นี่
มันใส่นี่ บ่วงมันสั่นเห็นไหม
หายแล้วหายแล้วว่าที่นี่
นี่คือบ่มุนวะ คือบ่ดิ้น
โอ้เหยียบอันนี้
เดี๋ยวมีบ่วงอยู่นี่อยู่นี่มีบ่วงเด้อ
บ่วงสั้นอันนึง
จักอันไว้อยู่นี่วะ เดี๋ยว
ตีนขาเจ้าของพี่น้องเหยียบอันนี้
ก็มีอะไร สั่นพูดกันนะ สั่นก็ว่าไปแต่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว หาลงจะคักนะ มีคนมาอยู่เนาะ มารอกันหาตัวมันตายแล้ว มานี่ใส่หนีไหม
พี่น้องคลองไหม กันเดือดเตือใช่ไหม
บ่วงอันบ่วงสั่นไหม
โอ้ ย
มันก็ไม่ค่อยของกันนี่ดิ นี่แม่ใส่หนี แต่บ่วงสั่นบ่น่าไปไก่นะ
หาเพิ่นก็ได้สนะ ห้อยมุนอุ้ยปุ้ยก็บ่มีติ มีหอดไม้ก็สิแม่นตัว
นี่ของไปตายบ่อยวิ
แต่บ่ คลองหนูก็คักมาพี่น้อง หาหนูจักครู่กันเด้อครับผม
ใส่หนีนะ นี่มีหัวห้อยปัก
ไม้ปักก็เห็นติ
อืมมีหัวห้อยปัก
หลักฐานชัดเจนพี่น้อง ติดแท้ละมีห้อยปักหลักฐานชัดเจน แต่สิไปดิ้นอยู่ไสท่านละ มันเป็นป่า คุณ ออกยางหาคนละฟังกับนานัน สำรวจ ของหนูไปน้ำครับ
ว่าแล้ว ไม่เห็นเขาอ่ะ เอาเลยแล้ว
<laughs>
เป็นหยังไม่ปลาบ่ มึงเองก็ว่าอยู่มันก็ถือกู้เอา มึงเองมันก็ว่าอยู่เบ็ดมันก็ถือก็กู้เอาเลย
โอ้ย
ได้รักหมดเบ็ด นี่ห้อยปัก มึงเองก็ได้เล้าเบ็ดไหมเหรอเว้ย เขารักของมัน
พี่น้องมีหอดไม้
มันตายก็สิ
หลักฐานการปัก
เห็นบ่ที่หันละ
พี่น้อง แต่ว่าคือยังบ่มีห้อยดิน
ห้อยของห้อยหยัง
ห้อยของเลยไหม คนเอาสั่นกะ
วิหาหอดใจบ่หัน
พูดเดี๋ยวฮอดพุ่นละ หาอีกสักข้าวกันครับพี่น้อง เออว่ะ หายแบบ ไร้ร่องรอย เสียบ่วงหนึ่ง บ่ได้บ่ได้ นี่ครับพี่น้องไม้เดิมไม้เดิม ไม้หมานปีสองศูนย์หนึ่งแปดได้เรื่อยๆอยู่เด้
เที่ยววันทางมัน มันจะเที่ยวไป หาทางนี้ไหมไป
ตามอยู่พี่น้อง พลาดเลย พี่น้องเอ้ยบ่วงหายบ่วงหนึ่งคนเอาไปละ หาบ่พอ หาอยู่บักโดนหนึ่ง มิได้เลย ไปพี่น้องเบิดละ